飓风之中，战魂舞动，卷起宇宙的星辰。闪光之中，雷电暴风，热火在燃烧。旋转之中，视野朦胧，追着逝去的方向。玄妙之中，激烈对碰，谁是真英雄？是速度，是力量，是平衡技巧，是持久，是防御，是攻击绝招。千变万化的模式如何对抗？分分秒秒不同战况。以冷静眼光判断，随时瞬息变幻，一出招就不可挡。来去无踪的攻击，谁能抵挡？能进能退，随时收放。像飓风变幻无穷，就是力量，我最强。
ตอนวิกฤตของ NADO
นี่จะบอกว่า พวกนายทั้งคู่เสียความทรงจำงั้นเหรอ
ใช่ แต่เวลาที่ Furious Blade ของฉันแปลงเป็น NADO แบบใหม่อย่างกระทันหันน่ะฉันก็จำได้ทันทีเลยล่ะ
ไม่ใช่แปลงร่างหรอก แต่เป็นการพัฒนาร่างใหม่ของ NADO เหมือนกับที่โฮลี่วิสเกอร์ของฉันทำได้ยังไงล่ะ
ใช่แล้ว ถึงมันจะเปลี่ยนไปแต่ความรู้สึกยังเหมือนเดิมนะ
มันก็ดีอยู่หรอก แต่มันยังมีเรื่องอื่นที่เป็นปัญหาอยู่นะสิ
ฮะ
หืม
โครงสร้างของมันน่ะทำเอาฉันสับสนชะมัดญาติเลย
นั่นสิ ฉันคิดว่ามีคนที่จะช่วยเราได้แล้วล่ะ
ฮะ
อ๋อ ขับให้ไวกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไง
ถ้ารีบมากเนี่ยงั้นคราวหน้านายก็มาขับเองก็แล้วกัน
ไหนพูดอีกทีสิ
หยุดเถียงกันได้แล้วนะ ดร.หลุยส์รออยู่แล้วนะ
เซซิเลีย
อ๋อ
ที่นี่นะเหรอ
ใช่แล้วล่ะ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์วิจัยแห่งเอทัสกรุ๊ป
อ๋อยอดไปเลย
อ๋อ
ไม่มีเวลาแล้วล่ะไปกันเถอะ
ถามหน่อยสิ คนที่เรากำลังจะไปหาคือด็อกเตอร์ที่วิจัย NADO อยู่อย่างนั้นเหรอ
เรียกได้ว่า NADO รุ่นใหม่เกือบทั้งหมดของเอทัสกรุ๊ปก็คือผลงานการประดิษฐ์ของด็อกเตอร์ฝีมือดีคนนี้เขาล่ะ
นี่ไม่ต้องตื่นเต้นไปหรอกนะ
ไม่จริงใช่ไหม ฉันเผลอให้เธอผลิต NADO ชิ้นที่1,001เหรอ
หา
ล้อเล่นหรือเปล่า ฉันได้ทำ1,000 อันก็คือ1,000 อัน ไม่มีมากไปหรือว่าน้อยไป ไม่ได้นับหรือยังไงฮะ แล้วทีนี้จะเอายังไง เธออยากให้ฉันลาออกนักใช่ไหม
มันเป็นเรื่องผิดพลาดนะ
เกินมาแค่หนึ่งอันไม่ใช่ปัญหาใหญ่นี่
หา
ไม่ได้เอ้ยฉันบอกว่าพันก็ต้องพันสิไม่ใช่1,100หรือว่า999ถ้าหากเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่ทำไม่ทำไม่ทำแล้ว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 
ขออภัยด้วยครับผมจะรีบจัดการตามที่คุณต้องการเดี๋ยวนี้เลยครับ
ด็อกเตอร์ลุยส์
คือหมอเนี่ยเหรอ
เย้ย
เงอะ
เหรอ
งั้นก็ขอบใจไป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 อย่ามารบกวนฉันเห็นพวกนายแล้วรำคาญลูกตา ฮะ <laughs> สวัสดีฉันดร.
ฮะ
เหรอ
ลุยส์นักประดิษฐ์ฝีมือดีของที่นี่
อ๋อ
อุ๊ย
แล้วพวกนายคือ
ฉันชื่อว่าจิน ส่วนเขาชื่อดอน
เข้าใจแล้วนายอยากให้ฉันไขปริศนา NADO ใช่ไหมล่ะพลังแห่งเทพของพวกนายบอกฉันเอง
พลังแห่งเทพงั้นเหรอ
ยอดเยี่ยมไปเลย นี่ของฉัน โฮลี่วิสเกอร์นะ
เอามาดูหน่อยแล้ว <laughs> ว้าวเจ๋งชะมัด หมายถึงจะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะขอ NADO ของนายอันเนี้ย
ไม่ได้นะ
ไม่ได้เหรอเฮ้ยไม่เอาหน้าทำไมอ่ะ
เป็นคนที่ไม่มีเหตุผลเอาซะเลย
พวกนายเชื่อใจดร.หลุยส์สักครั้งเถอะนะ อีกไม่นานเขาจะต้องประดิษฐ์ NADO เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่มีลูกเล่นที่น่าสนใจได้แน่
<coughs> ใช่แล้วล่ะลูกเล่นใหม่ที่ฉันคิดค้นใกล้จะสมบูรณ์แล้วพวกนายจะต้องคาดไม่ถึงแน่
หรอ
เจ้านี่ชื่อว่า Thundering Stallion เป็น NADO ที่ฉันชอบมากที่สุดเลย แต่มันเป็นความลับสุดยอดที่ฉันไม่เคยเปิดเผยให้ใครเห็นมาก่อน กว่าจะมาที่นี่ได้ฉันว่าคราวนี้ไม่ไหวแล้วล่ะ
นั่นสินะ
โอ้นายจับตาดูฉันให้ดีๆเถอะ
เอาจริงเหรอบอส
ที่นี่มี NADO รุ่นใหม่ๆที่ได้รับการพัฒนา เราจะได้ NADO ดีๆมากมายตามที่เราต้องการ แค่เข้าไปให้ได้เราก็จะกลายเป็นเศรษฐี
เยี่ยมไปเลยนะ
เรื่องนั้นใครๆก็รู้
นายคิดจะพูดอะไร
ผมจะบอกว่ามันเป็นแผนที่ดีมากๆเลยบอส
แน่นอนอยู่แล้ว
เออ
เอาละ1 2 3
ลุยเลย
ลุยเลย
รอด้วย
โอ้ยอย่าขยับสิเจ็บคอไปหมดแล้วเนี่ย
แล้วใครบอกให้เข้ามาพร้อมกันไม่ทราบ
ก็บอสเป็นคนนับ1 2 3นี่ โอ้ยหัวฉันโอ้ โนแน่เลยคราวนี้
เป็น NADO ที่เจ๋งมากเจ๋งจริงๆยอมยกให้ฉันเถอะนะ
ไม่ได้หรอกมันเป็นคู่หูของฉัน
ถ้าไม่ให้ฉันทำเองก็ได้ โอ้เข้าใจแล้ว เป็นแบบนี้นี่เองมันไม่น่าจะทำได้นี่
ไม่ดีเท่าของเราหรอกไม่สมกับเป็นด็อกเตอร์เลยนะ
ดูถูกฉันเหรอเจ้าหัวเม่นคอยจับตาดูที่ฉันจะทำให้ดีเฮ้อ เฮ้ย
ฮะ ยอดไปเลยเขาแยกชิ้นส่วนได้ในพริบตา
นี่ไม่จริงนะฉันตาฝาดแน่
ๆเห็นไหมฉันคืออัจฉริยะ
ไม่ธรรมดาจริงๆมันไม่มีตัวล็อกวงแหวน ฮะ
<laughs> นายคิดเหมือนฉันเดะเลย ถึงวงแหวนพวกนี้จะดูเหมือนกันแต่นายจะเห็นวงแหวนโจมตีอยู่ทั้งหมด3อันนั่นก็คือวงแหวนหลักกับวงแหวนรองถูกเพิ่มเอาไว้เป็นสัดส่วนที่ส่วนบนและก็ส่วนท้าย
วงแหวนหลักกับวงแหวนรองเหรอ
ดูนี่นะตรงแกนกลางและปลายมีรอยต่อ
แล้วทำไมส่วนปลายถึงเป็นแบบนี้ล่ะ
ฮะฉันว่ามันเอาไว้ปิดส่วนปลายที่แท้จริงอีกอันนะมันอาจจะเปลี่ยนลูกเล่นของ NADO ได้
ส่วนปลายอะไรแล้วที่แท้จริงอีกอันมันหมายถึงอะไร
NADO นี้มีแกนกลางและส่วนปลายเชื่อมกันเป็นอันเดียว อันนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นแกนกลาง ส่วนนี้เรียกว่าส่วนปลายถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆก็คืออาจจะเรียกว่าเป็นวงแหวนต่อส่วนปลายยังไงเล่า
ส่วนปลายมันไม่เหมือนกัน
เธอพูดถูกแล้วล่ะ
ฮะ นายพูดจบแล้วเหรอ
แน่นอนฉันต่อกลับให้ไม่ได้หรอกนะ
นายว่าไงนะ ไม่อยากเชื่อเลย เงยโถไม่เอาน่า
ฉันจะลองดูนะ ถ้าหากว่าฉันคิดไม่ผิด
กดแกนกลางลงส่วนปลายเหรอโอ้
เก่งมากเลยครับคุณหนู
แต่ว่าส่วนตรงนี้มัน แย่จังฉันต่อไม่สำเร็จ
เอางี้มาฉันจะต่อมันให้เหมือนเดิมถ้าหากว่านายยอมเอา NADO ของนายมาให้ฉัน
อ๋อ
เอาสิถ้านายทำได้จะให้แกลแอสพลิสกับนาย
เอ้าเฮ้ย
ยาฮู
ดีจริงๆนายทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ
นี่ฟังฉันนะยังไงซะเราก็ทำกันไม่ได้ เราก็ขอแค่ให้เขาช่วยสอนวิธีประกอบมันจากนั้นเราก็ประกอบกันเองก่อนที่เขาจะทำสำเร็จยังไงเล่า
แล้วทำไมนายถึงไม่ให้เฟรรี่เบรดของนายเล่า
ฉันไม่ใช่คนที่ชอบเสียสละสักหน่อยนี่
นายนี่มันบ้าชะมัดเลยไว้เราค่อยคุยเรื่องนี้กันทีหลัง
ก่อนอื่นก็ล็อกที่แกนกลางก่อนเป็นอันดับแรก
เราต้องใช้ไอ้นี่เหรอ
อ๋อ
ถึงส่วนปลายจะยังไม่แน่น แต่ว่าฉันก็ไม่สนใจแล้ว ฮึบ ย่า เอา แย่ชะมัดมันไม่สำเร็จ
ไม่ต้องคิดมาก หมุนแล้วหมุนแล้วสำเร็จแล้วตำแหน่งนั้นอยู่ที่วงแหวน คำแนะนำอันฉลาดหลักแหลมนี้มาจากพลังแห่งเทพเหรอ ไม่มาจากบนโลกไม่มาจากจักรวาลไม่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 มาจากพลังแห่งเทพทั้งหมดที่อยู่บนทางช้างเผือก ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง มึนหัวจังมึนหัว
ฮะ เกิดอะไรขึ้น
ขอโทษที่ขัดจังหวะนะฉันชื่อบิล
ส่วนฉันชื่อคิว
ส่วนฉันชื่อลีน
เราคือซูเปอร์สตาร์จากเมืองแห่งวายุ The King Family
ดร.ลุยส์
คุณหนูดร.ลุยส์เป็นยังไงบ้างครับ
โชคดีเขาแค่หมดสติไปนะ
ได้หรือยัง
ฉันพยายามอยู่
นี่ช่วยสนใจเราบ้างสิฟังกันอยู่หรือเปล่า
เอ้าพวกนายอีกแล้วเหรอ
โลกนี้ช่างกลมซะจริงๆเลยนะจิน
โหนวกหูน่ะพวกนายมีแผนการร้ายอยู่ใช่ไหมฮะ
แผนการร้ายเหรออย่าดูถูกเราเกินไปแล้วมันเรียกว่ายุทธศาสตร์ตั้งหากอะ เย้
ฟังฉันนะส่ง NADO ที่ล้ำค่าที่สุดและส่วนประกอบทุกอย่างที่มีมาให้เราซะเถอะ
อ๋อ ว่าไงนะ
อย่าหลอกกันให้ยากเลยที่นี่คือห้องวิจัย NADO และต้องมี NADO ที่ล้ำค่ามากมายใช่เปล่า
ล้อเล่นหรือไงที่จะมาขโมย NADO ไปอย่างที่พวกนายเคยทำอย่างนั้นเหรอ
ลุยกันเลยเถอะบอส
ใช่แล้ว ที่จะหยุดพวกเราคงจะใช้แค่คำพูดไม่ได้หรอกนะเอา NADO มาแล้วก็มาดูกันสักตั้งเป็นไง
ไอ้พวกหัวขโมยพวกนายกล้าดียังไงฮะ
เล่นกับพวกเขาสักหน่อยเถอะพวกนั้นน่ะก็แค่พวกต้มตุ๋นที่หลอกขโมย NADO ของเด็กๆเท่านั้นแหละ
ฮะดูพวกนายจะชะล่าใจกันเกินไปหน่อยนะ
ใช่แล้ว NADO ของพวกนายยังกระจายเป็นชิ้นๆอยู่เลย
โถ่
เรามาแข่งกันอย่างใสสะอาดเล่นกันแบบ3 ต่อ 3เป็นยังไงอะ
อ๋อ ฉันยังไม่รู้วิธีประกอบเลยแย่แน่ๆคราวเนี้ย
อย่ามัวเสียเวลาเลยถ้ายังไม่เริ่มจะปรับแพ้นะ
เอาละฉันจะเริ่มนับถอยหลังนะ5 4
ไม่จริงนะสภาพแบบนี้จะแข่งได้ยังไงเล่า
ฉันจะต้องประกอบมันให้ได้เดี๋ยวนี้เลย
ใช่แล้วรอก่อนนะ
เสร็จเรียบร้อยสำเร็จ
ฉันเล่าใจไปหรือเปล่า
ไม่จริงนะนั่นมัน
มาสิ ลุยเลย
ฮะ ไม่จริงอะทำไงดี
เรายังแก้ส่วนที่ล็อกนั่นไม่ได้
<laughs> เสียดายจังยอมแพ้เถอะหนุ่มๆแล้วก็เอา NADO มาให้เราตามสัญญา
เอาละฉันเป็นสุภาพบุรุษพ่อ ฉันจะโอกาสพวกนายอีกครั้งหากพวกนายเอาชนะฉันได้พวกนายก็จะเป็นฝ่ายชนะ
บอสคะ
ไม่น่าจะเป็นความคิดที่ดีนะบอส
หมดแล้วหมดแล้วสำเร็จแล้วตำแหน่งนั้นอยู่ที่วงแหวน
Glittering Butterfly ต่อสำเร็จแล้ว ได้เวลาโชว์หน่อยแล้ว
เห็นมะจบเห่แล้วล่ะคราวเนี้ย
ไม่ต้องพูดมากแค่มือเดียวฉันก็จัดการพวกเขาได้ราบคาบแล้ว
ไม่นะดูนี่สิ
นั่นมัน
ถึงว่าล่ะทำไมคุ้น
หล่อนคือเซซิเลียเหรอ
เราคงจะเทียบฉันกับเธอไม่ได้หรอกฉันว่าฉันเลือกจะสู้กับนายดีกว่า
พวกขี้โกงเอ้ย
พูดหนวกหูหน้านายแพ้ไปแล้วนายไม่มีสิทธิ์มาวิจารณ์ความเห็นของฉันนะ
แย่ชะมัดนายโชคดีไปที่วันนี้ฉันแข่งไม่ได้
จินฉันเข้าใจแล้วล่ะสิ่งสำคัญในการประกอบอยู่ที่วงแหวนหลักนะ
เข้าใจแล้วที่ต้องทำก็แค่หมุนให้แน่น เรียบร้อย พร้อมดวลหรือยังบิล
มาเลย ฉันเองก็ไม่เคยคิดจะโค่นพวกนายโดยปราศจากการดวลสุดเร้าใจนี่หรอก
<laughs> อย่าทำใจดีสู้เสือเลยบอส
ไปเลย
ไปเลย ได้ยินมาว่า NADO ของนายคือ NADO โจมตี <laughs> นายยังอ่อนหัดเกินไปที่จะมาเทียบฉันกับความแข็งแกร่งของฉันได้เจ้าหนุ่มน้อย
คอยดูก็แล้วกัน
โฮลี่วิสเกอร์จะกลายเป็น NADO โจมตีเวลาที่วิ่งอยู่รอบนอกสนาม มันมีความแข็งแกร่งพอๆกับไฟรี่เบลดของฉัน แต่มันยังไม่น่าพอใจอยู่ดี
ใช่แล้วล่ะมันขึ้นอยู่กับวงแหวนโจมตี วงแหวนโจมตีของโฮลี่วิสเกอร์ถูกโจมตีบ่อยครั้ง เพราะว่าตำแหน่งของมันอยู่ต่ำกว่าวงแหวนของคู่แข่ง เพราะงั้น มันถึงเอียงลงด้านล่าง
เมื่อวงแหวนสัมผัสกับพื้นผิวก็จะทำให้ความเร็วของ NADO ลดลง หากควบคุมไม่ดีก็อาจจะเกิดความเสียหายได้ด้วย
เจ๋งดีไหมล่ะฮะแต่นี่ก็ยังเป็นแค่การอุ่นเครื่องจากฉันเท่านั้นนะเด็กน้อย
โฮลี่วิสเกอร์
ว้าวเรียกพลังแห่งเทพแล้วอย่างนั้นเหรอฉันไม่แคร์หรอกไม่มีอะไรเปลี่ยนไปแน่
เราพยายามรักษาความสมดุลแต่ก็ยังมีพลังไม่มากพอ เราจะต้องหลีกเลี่ยงการกระแทกและเตรียมพร้อมโจมตีอีกท่าโดยการหมุนออกมาที่รอบนอกของสนาม ระวังให้ดีโฮลี่วิสเกอร์ ฮะทำไมโฮลี่วิสเกอร์ไม่ฟังฉันล่ะ ไม่นะ
โฮลี่วิสเกอร์สูญเสียจังหวะแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นกับจินกันแน่นะ ฮะนี่นายยังซ่อม NADO ไม่ได้เหรอ
เปล่าจะแค่รออยู่
รองั้นเหรอ
อีกนิดเดียวเท่านั้นเอาให้สุดแรงเลยค่ะบอส
ผมคิดว่านั่นคือ NADO สมดุลที่สามารถเปลี่ยนความสามารถได้ มันจะเป็นแบบโจมตีเมื่ออยู่ด้านนอกและกลายเป็นแบบป้องกันเมื่ออยู่จุดศูนย์กลาง ส่วนที่เห็นนั่นคืออยู่ในแบบแข็งแกร่ง
แบบแข็งแกร่งเหรอ ขอแค่มันไม่โจมตีเราก็ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว
ไม่นะ
นี่จินเร็วเข้าให้โฮลี่วิสเกอร์ออกไปอยู่ที่รอบนอกเร็ว
ฝันไปเถอะมันไม่ง่ายหรอกนะ ฮ่าจัดการมัน ฮ่าฮ่าจบการ
ยังไม่จบการแข่งขันยังไม่จบสู้เร็วเข้าพลังแห่งเทพของฉัน โหมดรวมร่าง ดอน
ได้เลย เฮ้ย
เขาประกอบร่างกลางอากาศด้วย
เป็นไปไม่ได้
นี่เองเหรอที่นายว่ารออยู่
คิดไว้แล้วเชียวว่าต้องรอนานสักหน่อย
เอาเลยโฮลี่วิสเกอร์
เจ้าพวกขี้โกงดูไม้ตายฉันหน่อยก็แล้วกัน
เราไม่รอดแน่เลยบอส
ตอนนี้ NADO ของเขาเข้าโหมดป้องกันที่ศูนย์กลางใช่ไหม
ฮะ มาส่วนปลายของไฟรี่เบลดของฉันต่อเข้ากับโฮลี่วิสเกอร์จนกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน มันก็จะโจมตีและป้องกันไปพร้อมกัน
แล้วก็ทำให้วงแหวนโจมตีสูงขึ้นและปะทะกัน ต่อให้ถูกปะทะจากด้านบนวงแหวนก็จะไม่มีทางเอียงลงได้อย่างแน่นอน
นี่คือวิธีสุดพิเศษสำหรับคู่ต่อสู้และเป็นพลังของการรวมร่าง
NADO ของนายก็เป็น NADO โจมตีเหมือนฉัน นายไม่มีทางเอาชนะฉันได้หรอกจะบอกให้
ลุยเลยโฮลี่วิสเกอร์
แม้แต่เทพก็ดูเปลี่ยนไป
ไม่เพียงแค่ NADO เทพเองก็รวมร่างด้วยเหมือนกัน และนี่ก็คือพลังของการรวมร่าง
เจ้ย โอ้ย
การดวลจบแล้ว
บอสคะเป็นยังไงบ้าง
บอสนั่นแหละผิดเราแข่งชนะก่อนบอสแล้วแท้ๆ
เอาละยอมรับความจริงซะเถอะ
เยอะอยู่ทำไมล่ะเห็นไปตั้งหลักก่อน
รอด้วยบอส
อ้าวเฮ้ย
พวกเราไปเดี๋ยวนี้จะตามเธอออกมาทำไม ออกไปก่อนไป
ผมไม่ยอมถูกจับแน่
ต้องให้ผู้หญิงไปก่อนสิยะ
อ๋อ
ไม่จบแค่นี้นะ
โอ้โหเข้ามาได้แบบนี้ระบบความปลอดภัยคงมีปัญหาแน่เลย แล้ว NADO จะปลอดภัยเหรอเนี่ย
เอ้ย
เป็นไปไม่ได้ ทันเดอร์สตอเลียนหายไปแล้ว
ฮะ นี่มัน
เจ้านี่เป็นของฉันแล้ว
ดอทเหรอ
นั่นจอมโจรสวมหน้ากาก
จอมโจรสวมหน้ากาก
เพื่อนำทันเดอร์สตอเลียนที่จอมโจรสวมหน้ากากดอทเอาไปกลับคืนมา จินและผองเพื่อนตัดสินใจเปิดงานนิทรรศการส่วนประกอบ NADO หายากเพื่อล่อให้จอมโจรสวมหน้ากากดอทปรากฏตัวแต่พวกเขากลับเจอแขกที่ไม่ได้รับเชิญ The King Family และในเวลาที่จินและผองเพื่อนเริ่มหมดหวังจอมโจรสวมหน้ากากดอทก็ปรากฏตัวขึ้นมา